สื่อที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นสื่อสร้างสรรค์ไอเดียสุขภาวะ ในโครงการนักสื่อสารสร้างสรรค์ไอเดียสุขภาวะ Kiddeeidol สื่อดีมีไอเดีย เปลี่ยนสังคมด้วยพลังคนสื่อรุ่นใหม่
หากนี่คือสื่อออนไลน์ ที่ถูกเติมเต็มไปด้วยข่าวสาร และนี่คือสิ่งปรุงแต่งที่สื่อพยายามเติมลงไป เพื่อให้ข่าวสารเกิดความน่าสนใจมากขึ้น หากข่าวสารส่งต่อไปยังผู้รับสาร มันจะเกิดผลอย่างไร ตัวกรองทั้งสองนี้คือคุณ ที่เปรียบเสมือนผู้รับสารที่มีลักษณะแตกต่างกัน ถ้าคุณคือผู้รับสารที่มีคุณภาพ ข่าวสารที่จะได้รับก็จะผ่านการกลั่นกรอง โดยปราศจากสิ่งปรุงแต่ง แต่หากคุณคือผู้รับสารที่ไร้คุณภาพ ข่าวสารที่ได้รับก็จะเต็มไปด้วยสิ่งแปลกปลอมปะปนอยู่ และเมื่อข่าวสารส่งต่อไปยังผู้รับสารอีกทอดหนึ่ง จะเกิดผลอย่างไร ไตร่ตรองสักนิดก่อนคิดเสพสื่อ